ครับเจอกันครับผมทำธุรกิจไปเที่ยวไปนะครับวันนี้เห็นหยังป้า เขาเห็นหยังเนี่ย
เข้าหมูกรอบ
แม่นดิ จักบาท จักบาท
40 บาทมัน
ฮะไข่ดาวพร้อม
ไข่ดาว 7 บาทโอ้ยไข่อยู่ไสล่ะ
เออ มาพี่น้องมา ของแท้แน่นอน เพียง47 บาท เอาไป ของเด็กหน่อยนะของลูก
เออ
พริกเครื่องมิด
เป็นนั่น
มิดเครื่อง เม็ดเครื่องพริก
เอาแน่นอนเป็นนั่นสิล่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ของผู้ใหญ่ก็จัดจ้านเลย
แมนครับนั่นสิละ เด็กหน่อยมันกินนะ
เรื่องก่อนผู้ลางคนว่าผัดกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพราพุ่นละโอ้ย
นี่แค่ 47 บาท47 บาท
ต้องว่าผัดกะเพรา
ถ้าแบบเปล่าๆก็คือบ่ใส่ไข่ก็คือ
จ้ะ
40หาบ่ได้แล้วราคานี้พี่น้อง ไปโลด ขอเจอมาแล้ว70 บาทก็เจอมาแล้ว
มา
อีหลี
เออเคยซื้อแล้วแซวแซวข่อยบ่ได้ขาย
กะเพราหมูกรอบอะ70 บาท
เออ 70
ไข่ดาว นี่ครับ เดี๋ยวเรามาให้ สีนะครับ เนี่ยของเด็กหน่อยเนาะได้สีแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยหมูกรอบถิ่มหนาๆเลย
ใหญ่ๆ
เน้นๆเลย มาเลยครับซีนได้ผ่านมาแผ่นมาทางนี้มาเด้อ มาตุ่มมาห่มเพิ่นเอาแหน่พี่น้องเอ้ย ข้าวหมูกรอบกับข้าวหมูกรอบ กรอบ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  เบิ่งอะ ทั้งธุรกิจลูกชายก็บ่ได้ว่างไงนั่นเบิ่งทั้งพุ่นก็เฮ็ดทั้งพี่ก็เฮ็ดเด้ จะแม่นขายดีอีหลี ทั้งพุ่นก็ยังใส่ถุงกันบ่
นี่หมูกรอบนี่
เบิ่งตัวนี้เฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
อย่าง
ป๊าด
หมดทุกวัน
ร้านนี้บ่ต้องห่วง
หมู่เจ้าขายคือได้
นั่นดิตากอยู่หั่นน่ะเห็นบ่
เออ
คุณต้องสุพรรณสอน
นั่นนั่นตากเท่าใดล่ะ
โอ้ดีบ่ครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง FC โอ้ นี่ครับ เฮ็ดแบบ นี่ครับในซอยบรรยากาศในซอยหมู่บ้าน หมู่บ้านหยังน้อ
ถ้าเป็นทอง
เออทับทิมทอง เข้ามาเด้อพี่น้องเข้ามาเด้อ บ่น่าเชื่อดอก เนี่ยถามเราเนี่ยบ่เชื่อว่าบะหมี่เราราคาเริ่มต้นจักบาทเนาะ เจ้าว่า
20 บาทจ้ะ
อันฮะ เจ้าอย่ามาตั๋วข้อย
อืมหมดตัวแล้วขายมา 30 ปีแล้ว
ว่าตัวต้องมาลอง
ขายมา30 ปีแล้ว
เนี่ยถามเบิ่งน้องข้อยนี่
ไม่ลองไม่รู้หรอก 20 บาท
แม่น FC ตัวยงเด้อครับนี่ <laughs> FC น้องตัวยงนะครับนะ น้องหญิงมาเด้อ FC
ปล่อยทีมงานไม่กินเลย
เออมาโลด
ขายทุกวัน
ว่างๆเข้ามาแหน่เด้ออย่าว่าทุกมื้อทุกมื้อบ่ล่ะ เนี่ยเบิ่งอ่ะบะหมี่เพิ่น นี่ครับ
อันนี้ 30 บาทด้วย
เรื่อย อู้ นู่นน่ะ ไปกินสำโรงเด้อหากินบ่ได้เด้อ30 <laughs> ไม่มี พุ่นน่ะเฮ็ดแล้ว50พุ่นได้ถุงหนึ่ง
วาย
เออ บ่เชื่อไปเบิ่งเลยบักไส้4บักไส้5 บักไส้6
โอ้ย เอาก่อนให้ก่อนเดียวเท่าไหร่
<laughs> เออเบิ่งหมูแดงเน้นๆเลยนี่
ลูกชิ้น3 ลูก
หลาย นี่เดี๋ยวให้มาลูกชิ้นพร้อม
40 บาท 50 บาทเลย
เบิ่งอะแคบหมู เบิ่งอะอู้
น้ำหมูแดง
อู้ ภูเขาข่อยมักๆเลยอีน้ำแดงๆนี่แหม
เออน้ำหวาน
นี่
เออเดี๋ยวมื้ออื่นมาอีกได้มื้ออื่น
หมู หมูแดง 30
เนี่ยเน้นๆเลย
มาตัว
เออมาตรฐานมาตรฐานวะ
สถาน
โอ้จวดว่าเฮา
ร้อย
มันให้อ้ายแล้วปรุงมัน
เครื่องปรุง
เดี๋ยวยังเดียว
แค่
โอ้
แยกน้ำเลย ใส่ไปเลย
เบิ่งอะหมูเรา มาตรฐานพี่น้องมาตรฐาน
อาจจะบ่เรียบร้อยแต่อร่อยแน่
โอ้สุดยอดแล้วครับ แห้งหกแห้งแซ่บเออ
น้ำหมดหม้อ
เออคุณนะทั้งหมดกันทั้งหมดอีกแล้วทั้งหมด มาตรฐาน ลงหลายๆซองนะโปรโมทคักๆเบิ่งเฮา <laughs> เอาไปดังไปทั่ว
อืม
<laughs> น้ำแดงเลย นี่ครับบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
มีคนเขาไปในกรุงเทพกลับออกมาเฮ้ยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมอ่ะ
เออแม่นบ่
แม่นแต่ว่ามัน20ไปได้วะ
แม่นแล้วของแซ่บเนาะ
เออ20ก็แซ่บเลยค่ะประมาณ20ก็ได้
เออ
บอกไปกิน40 50ไม่อร่อยเหมือนของแกเลย
แม่นๆเราไปเราก็กลับมาคืนบ่ป้า
เออ
นั่นแหละ
โอ้ยบางคนไปราชบุรียังซื้อไปฝากลูกอยู่
อืม
เออตัวนี้
มี
แม่น
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ลูกน้องข้อยบักเดบอกว่าจั่งใดพี่พรุ่งนี้พาผมมาอีกนะมาซื้อเมียผมอยากว่าซั่น
ครับ
เออ
มันโทรไล่ มันโทรกล่องกันมันว่าอยากกินมันนะ
อืม มากินมาก็วันหยุด
ฮะ พี่ทักทาย FC หน่อยทักทาย FC หน่อยนู่นๆๆทำทายหน่อยเร็ว เผื่อบ้านมึงดูกะเหรี่ยงอ่ะ
<laughs> กันยัง
วันนี้นะครับ FC ในนะครับถ้าว่างนะครับลุงตู่เข้ามาวันนี้ลุงตู่มาห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง เรามาอย่างก่อนเรามาหาเสียงบ่ เรามาหาคะแนนบ่คือจั่งใด
เรามาหาเสื้อแดงครับเราเสื้อแดงไปเป็นเพื่อนครับ
พิเศษใส่ไม่ได้ แม่นแม่นถูกต้องครับ
เราเสื้อแดงไปเป็นพรรคพวกครับ
อีหลี ประมาณนั้น
เพราะว่าตอนนี้เสื้อแดงแตกกันแล้วครับ แกก็จะมาหาเสื้อแดงเข้าเป็นกลุ่มของแก
แม่นผม
เพราะคนเสื้อแดงอยู่สมุทรปราการเยอะ
ไม่เอาไม่เอาพูดไม่เอาการเมือง
ไม่เอาการเมือง
<laughs> นี่ครับนี่ครับนี่แหละ
จำเป็นต้องพูดแล้ว การเมืองอยู่ในเส้นเลือดครับ
มิดนี่เป็นชื่อผู้ใดไอ้มิดนี่
มิตรผมครับ
อ้ายเลยแม่นบ่
ครับผม
นี่ของแท้แน่นอนรับประกัน 100% นี่เอาลงหลายๆซองเลยไอ้เนาะเอาไอ้มันดังไปเลยเนาะ
ของแท้แล้วครับ คือผมเลยเขาเล่นแล้วซองเลย เอาให้ดังไปเลยบ่
เออลงหลายๆซองซองเดียวบ่เอา ซองเดียว
นี่นะครับมิตรแท้มิตรแท้ครับ
เออ เนี่ยมิตรแท้บะหมี่
มิตรบะหมี่ครับมิตรแท้ครับ
นี่ของแท้แน่นอนหมู่บ้าน
หมู่บ้านทรัพย์ดินทองครับ
เบอร์โทรบอกมา
เบอร์โทร 0897833418 ครับโทรได้ 24 ชั่วโมงครับผม
เนี่ย
โทรได้24 ชั่วโมงครับ
นี่โอ้พี่น้องมึง เราเห็นเองหมดทุกอย่างเลย
ทำเองทุกอย่างครับ บะหมี่ก็ทำเองครับ บะหมี่นี่ก็ ทำเองมีเครื่องทำบะหมี่เองด้วยครับ
แต่เราบ่เนี่ยนะ
บะหมี่รีดเองครับ
เราบ่เนี่ยเราขายมา30 ปีแล้ว30 กว่าเลยไหม
30 กว่าปีแล้วครับ
เออ
ขายตั้งแต่อายุ12ตอนนี้อายุ51ครับ
ขายแต่พันเมียเนาะไอ้เนาะ
ตั้งแต่อายุ12 ปีครับ
ตั้งแต่พันได้ดูเลยเมียบ่
บอกจะเต้นหน่อยพุ่นนะ12 ปีพุ่นนะ
เออ
ตั้งแต่อายุ12 ปี
ของแท้100%
ของแท้ครับดูดิ ของแท้ถ้าอยากดูของแท้มีชื่อเดียวในประเทศไทยด้วยครับ มิตรบะหมี่ครับมีชื่อเดียวในประเทศไทยครับ
แมนครับผม
ไม่มีใครกล้าตั้งชื่อนี้ครับ
ขับรถมาถนนไอ้เส้นยังเทพรักษ์ไหม
เทพรักษ์ 66
เออ พอถึงหน้าปากซอยซอยหยังก่อนซอยหยังก่อน
ซอยหมู่บ้านทรัพย์ดินทองครับ
เอ อ
หมู่บ้านทรัพย์ดินทอง
มองเซเว่นมองเซเว่นเลี้ยวเลยมันไป
เลยเซเว่นตรงเข้ามาเลยครับ
เออ
เซเว่นตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามา
เลี้ยว
อยู่ซ้ายมือครับตรงเข้ามาครับ
ครับเออเทพรักษ์ขนาดนั้นละ66นะครับ FC
ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ
เออของแท้รับประกัน
ของแท้รับประกันกระดูกหมูครับดูก่อนครับอร่อยครับเนี่ย
อู้ดี
นี่ครับอร่อยครับกระดูกขาตุ้งขาตั้งทั้งนั้นเลยครับต้มของแท้อร่อยครับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวดูดี เนี่ย ต้มเล้งแบบให้
ต้มเล้งด้วยขาตั้งด้วย
สดๆเลย โอ้สุดยอดเลย
อร่อยครับ
พ่อน้ำซุปเราเข้มข้นเนาะพี่น้อง
น้ำซุปมีแต่กระดูกเล้งทั้งนั้นกระดูกเล้งกระดูกขาตั้งเต็มเลย
ดูดิ เออ
อร่อยครับเนี่ย
ไม่กินแห้งแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยเอามาพ่อมาโอ
อยู่แห้งแล้วใช่ไหม เติมขอเติ้มน้ำเติมฟรีครับเติมฟรีเติมฟ้รีเติมฟรีครับไม่ได้คิดตังค์ครับ
ได เออถ้าเกิดคนเร่ร่อนพเนจรมาก็
เติมน้ำฟรีครับ กินฟรีได้ครับ
ให้เลยให้เลยให้เลย
ให้กินฟรีเลยไม่มีตังค์กินฟรีเลย
อืม จริงๆครับ
วิธีการกินฟรีกับผมง่ายๆไม่ยากครับ กินเสร็จเดินออกร้านแล้วไม่ต้องบอกครับ
ขอให้บอกขอให้บอก
ขอให้บอกไม่บอกก็ได้เดินออกหลังร้านไปเลย
เออบอก ไอ้หิวเขาบอกเลย เออบ่มีเงินไทยบ้านเดียวกันมาโลด
<laughs> ไม่มีตังค์ก็กินได้ครับ
ครับไทยอีสานมาเลยถ้าบ่มีอีหลี
ไม่มีตังค์ ไม่มีจริงๆกินได้
ถ้าหิวมาหาโลดมาหาอ้ายแล้วโลดเราให้อยู่แล้ว
มาหาเลยครับไม่ต้องเกรงใจว่าจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้กันไม่ต้องครับ
ครับ เฮาให้ต่อกับต่อบุญไปเรื่อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมต่อบุญผมแจกตลอดแถวนี้ผมแจกตลอด มีอะไรก็มีแต่แจกกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละลูกค้าก็มาแซวว่า
ครับ
แจกก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าวันนี้
อืม
มีแต่จะให้แจกก๋วยเตี๋ยวเลยแจกบ่อย
เออ ของแท้แน่นอน
แจกบ่อยครับทำบุญไปด้วย
นี่ครับ
ขายไปด้วยทำบุญไปด้วย
นี่
มาได้เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาหมูเตี๋ยวหมู
ครับผม
อ๋อถ่ายคลิปไปเลย ขอมาด้วยครับถ้ามาดูคลิปนี้นะครับ
20 บาทครับ20 บาท
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด
ทุกอย่างขาย20 บาทครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
บ้านก็จะขาย20 บาทครับบ้านก็จะขาย20เหมือนกันครับ
<laughs> สวัสดีครับ
บ้านที่อยู่มี3คูหาก็จะขาย20เหมือนกันครับ
เออบ่
ครับ20 ล้านครับผม
20 ล้านโอเคโอเคเอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเดี๋ยวไปเบิ่ง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มือกรอบเลยเหรอเราเห็นหมูกรอบไปละ
ไอ้ผู้กอบไปกัน
ผู้ได้ทางนี่ล่ะ เบิ่งนี่นี่กะเพราเรา เออ ขาย20 ล้านเด้อบ้านนั้น
เรื่องบ้านกันจะขายครับ3คูหาครับ
บ่แม่นหยังขาย20 ล้านเด้บ่แม่นขาย20 บาท
ขาย20เหมือนกัน20 ล้านครับ
เอาถ่ายคลิปครับมาดูอย่าลืมนะครับกดรับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ 20บ้านก็20
Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ
คนขาย